ครูบาอาจารย์มีจริง ขอเชิญร่วมพิธีไหว้ครูมหาบูรพาจารย์ บรมครูศรีครุเทพ Miracle Channel ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยอาจารย์หัตถาเลขจิต เพื่อดำรงไว้ซึ่งวัฒนธรรมประเพณีไทย เพื่อแสดงความกตัญญูกตเวทิตา ต่อครูบาอาจารย์ที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาทุกสาขาอาชีพ และเพื่อความเป็นสิริมงคลแห่งชีวิต วันพุธที่ ห้า และวันพฤหัสบดีที่ หก เมษายนนี้ ที่ Miracle Studio กันตนาบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง สอง เก้า สาม หก เก้า เจ็ด
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการหัตถจิตนะคะรายการที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณด้วยศาสตร์ของลายเซ็นค่ะ
ครับ
วันพุธถึงวันศุกร์ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบแปดนาฬิกาตรงอยู่กับม้วยค่ะ และอาจารย์หัตถาเลขจิตค่ะ
สวัสดีครับน้องมวยครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์คะโอ้โห
นะฮะโอ้โหนะฮะเราเตรียมตัวกันพรุ่งนี้เข้มข้นนะฮะกับเรื่องราวของศรีคณปติมหาเทพนะฮะที่จะมีการบวงสรวง
ใช่ค่ะ โอ้ ค่ะ ค่ะ
ที่กันตนาเม่งจ๋าย
ใช่เลย
ในวันพรุ่งนี้ครับ
วันพรุ่งนี้ช่วงเช้าๆนั่นเองนะคะ
ฮะ
แล้วก็ใครที่รอคอยนะคะ ที่จะได้ชมซีรีส์
ซีรีส์ครับ
พระพิฆเนศนะคะสาม
โอ้โห
เมษายนนี้รับรองว่าเต็มอิ่มอย่างแน่นอนนะคะ
ครับมา
แต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องของพระพิฆเนศนะ
ครับ
เรื่องของศรีคณปติเมื่อสักครู่หลายคนนะได้เห็นสปอตไปแล้ว
อ่า
ครูบาอาจารย์มีจริงนะคะอู้
โอ้โหนี่เหมือนเสียงเหมือนเลยเนี่ยครับ
ใช่ไหมเหมือนไหมคะ <coughs> หนู <coughs> เรียนเสียงพี่น้อยมาเลยนี่เลยนะคะ
<laughs> ครับ
คือเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่อยู่ในใจของศิษย์มีครูทุกคนนั่นเรื่องของความศรัทธาครู
อืม ครับ
บูชาพระนะคะ เป็นประเพณีประจำปีทุกๆปีของ
ครับ
Miracle Channel นะคะ ที่เราทุกคนจะได้ร่วมกันนั้นน้อมบูชานะคะ ครูบาอาจารย์ มุทิตาจิตต่อครูบาอาจารย์ หรือแม้กระทั่งนะคะ หลายท่านที่เคยได้มีโอกาสได้ขอพร
ครับ
บนบานศาลกล่าวไปเนี่ยบางคนบอกว่าจะเป็นการต้องธรณีสารอาจจะประมาทพลาดพลั้งไปแบบนี้ก็มีโอกาสได้มากราบขอขมาลาโทษได้ใช่ไหมคะ
อืม ครับ ครับ คือปีหนึ่งเนี่ยเราจะได้น้อมระลึกนะฮะกตัญญูกตเวทิตานะฮะแล้วก็บูชาดวงแห่งจิตวิญญาณ
อืม ค่ะ อา ค่ะ
ครูมีชั้นเทพชั้นพรหมนะฮะ
อืม
แล้วก็ครูมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรามองไม่เห็นแต่เป็นไปได้ว่าเรามีแรงศรัทธา
ค่ะ
ความปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นเมื่อเราใช้ศรัทธานั้นนะด้วยคุณงามความดีด้วยความดีที่ได้มานะครับมาปกปักรักษาเราก็จะได้เจริญรุ่งเรืองนะครับอืม
อืม ค่ะ อ๋อนะคือเขาบอกว่าอย่างน้อยๆเนี่ยนะคะ เราได้มีโอกาสได้มาขอพร
ฮะ
นะครูบาอาจารย์กัน แล้วจริงๆนะคะ เพราะว่าแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยที่ได้มีโอกาสได้พูดคุยกับพี่ๆศิษย์มีครูกันไปเนี่ยเขาบอกว่าบางครั้งเนี่ยนะคะ
ครับ
เวลาที่นึกถึงครูบาอาจารย์อ่ะหรือแม้กระทั่งตัวเอง
อืม
คนใกล้ตัวเองก็ตามเนี่ย เวลานึกถึงครูบาอาจารย์เนี่ยบางที เราก็ได้มีสตินะได้มีสมาธิเนี่ยบางทีมันสับสนมันคิดวุ่นวายไปหมดพอเรามีสตินิ่งๆระลึกนึกถึงครูบาอาจารย์เนี่ยบางทีเราได้เห็นแสงสว่าง
อืม ครับ ครับ
นะคะ อันนี้คือต้องเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากความศรัทธา เมื่อเราศรัทธาก่อนเนี่ยปาฏิหาริย์ก็จะบังเกิดขึ้นนะคะ ฉะนั้นเรียนเชิญนะคะศิษย์มีครูทุกๆคนเลยนะคะ จะเป็นแฟนๆรายการที่เคยได้ร่วมชมรายการกันมานะ หรือว่าอาจจะเป็นแฟนๆรายการใหม่ๆ เพราะว่าตอนนี้หลายท่าน
ครับ
เปิดเพิ่งมารับชมเราเพิ่งเดือนหนึ่งก็ดีเพิ่งสองเดือนก็ดีมาเจอมาเจอกันนะคะ
อืม ครับ ครับ
มาอยู่ในครอบครัวของ Miracle ร่วมกันนะคะ วันที่ ห้า และ หก เมษายนนะคะสำหรับพิธีนะคะไหว้ครูมหาบุรพาจารย์นะคะ ประจำปีนี้เลยนะคะ หลายคนได้มีโอกาสได้มาเจอมาเจอกันนะคะ ทุกๆครั้งก็จะบอกเหมือนกันเสมอ
อืม
หนึ่งเลยเนี่ยครัวถานะคะ เวลาเจอเจอกันเนี่ยคือนอกจอโทรทัศน์ครัวถาใจดี แล้วก็ดูแลพิธีเข้มขลังด้วย
เหรอ
ใช่ค่ะ
เรื่องจริงครับท่านผู้ชมอยู่ง่ายนะฮะอยู่ง่ายแล้วก็อยู่แบบสบายๆอยู่อยู่อย่างสัปปายะต่อการปฏิบัติแล้วก็เป็นผู้ให้มาโดยตลอดไม่ได้ชมตัวเองแต่บอกว่าทำมาตั้งนานแล้วและที่ทำได้เพราะว่ามีท่านนั่นเองนะมีท่านมีผมอย่าลืมนะครับวันที่ห้าวันเกิดผมด้วยนะฮะมาเป่าเค้กพร้อมๆกัน
ดูแลจริงๆ ใช่ ค่ะ อา ค่ะ ใช่ค่ะ อืม ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
เมื่อวานนี้รัชนกศรีโรพันธ์นะก็ได้พูดคุยกันว่านะมีโอกาสจะมาเจอเจอวันสำคัญนะบางทีลางานเลยไม่ยอมไปไหน
อา ค่ะ อืม ค่ะ อา
นะฮะก็จะมาร่วมบุญสร้างกุศลกันนะครับอืม
ค่ะนี่แหละค่ะ ก็มา มาเจอกันนะ มาเป็นกำลังใจให้กับครูหัตถา เพราะว่าครูจะบอกเสมอเลยว่ากำลังใจสำคัญของครูหัตถาเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ไหนเลย
ฮะ
อยู่ที่ศิษย์ทุกๆคนนี่แหละนะคะ อยู่ที่แฟนๆรายการทุกคนนี่แหละที่ได้มาเจอมาเจอกัน แล้วก็นอกจากในปีนี้นะคะ ที่ทุกคนจะได้มีโอกาสได้มาไหว้ครูนะคะ
ฮะ
ได้มาครอบเศียรครูแล้วนะคะบางคนบอกว่า
ครับ
อ้าว แล้วการครอบเศียรครูเนี่ยจะต้องเฉพาะศิลปินนักแสดงไม่ใช่หรอจริงๆไม่ใช่
ไม่ใช่เลยครับ ทุกศาสตร์ทุกแขนงทุกวิชาต้องมีครูบาอาจารย์เพราะว่าครูบาอาจารย์มีจริง
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
นั้นฉะนั้นศรีคณปตินะหรือแม้แต่ครูพระพิราบ
อา ค่ะ
องค์บารมีครูบาอาจารย์บรมครูพ่อแก่ปู่ฤาษีหรือจะเป็นบารมีแห่งเดชเดชะหลวงปู่มอนนะฮะทุกท่านเนี่ยที่มานะเป็นบรมครูที่นะอยากให้เรามีโอกาสได้เป็นคนดีก่อน
ค่ะ อืม ค่ะ
ต้องมีพื้นฐานที่ดีการที่ครูบาอาจารย์จะดีได้ต้องศิษย์ต้องดีก่อน
อา ค่ะ
ไม่ใช่ศิษย์ดื้อแล้วครอบครูดีก็เท่านั้น
ก็ไม่ได้
เหมือนน้ำดีเอาไปชำระน้ำเสีย
ค่ะ
น้ำน้อยย่อมแพ้ไฟน้ำใจย่อมแพ้คนนะครับให้เยอะๆเติมให้มากโอเคป่ะ
อ๋อ ค่ะ อ๋อค่ะโอ้ โอเคเลยเนี่ย มันเป็นคำคมต้องจดไว้งี้นะ
เดี๋ยวบางบาดมือนะ
อา
นั่นแหละฮะสิ่งนี้ที่บอกกับท่านผู้ชม
ค่ะคือ
อยู่กันเป็นครอบครัว
ใช
แล้วสัง่เกตไหมฮะหลังๆการครอบครัวของเรานะฮะส่วนใหญ่นะให้สวดกรรมฐานให้สวดด้วยมนต์เจริญด้วยกรรมฐานเสริมด้วยสมาธิประสิทธิด้วยเสียงครู
อืม ค่ะ อืม
ก็จะสำลิดผลในทุกประการนะเหมือนแห่งบารมีแห่งศรีคุรุเทพนะโดยเฉพาะเศียรแรกที่จะครอบก็คือศรีคณปติมหาราบนะท่านเองเป็นมหาเทพนะเป็นหัวหน้าคณะศรีหัวหน้าคณะเทพเทวานะเวลาจะมีกิจกรรมหรือจะมีการบวงสรวงใหญ่ๆหรือพิธีทางเทพแล้วเนี่ย
ค่ะ โอ๊ย ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ
ท่านเป็นหัวหน้าคณะของเทพ
อ๋อ
นะที่มาคุ้มครองปกปักรักษาให้พิธีนั้นสำเร็จ
ค่ะ
เหมือนถ้าเป็นทางพุทธเราก็มาพระอุปคุตเถระเจ้าแต่ถ้าทางฮินดูหรือของชาวอินเดีย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
ก็จะเป็นศรีคณปติเออ
ฮินดูหรือพราหมณ์เนี่ย ก็จะเป็นศรีคณปติถือว่าเป็นครูใหญ่
ค่ะอ๋อ ค่ะ
บูรพาจารย์ที่นะฮะน้อมนำสติปัญญานำพระเศียรท่านใหญ่
ค่ะ ค่ะ
หูตาเนี่ยนะมีความเป็นอำนาจเรื่องของความเขาเรียกว่าเป็นพระหูสูตรนะรู้แล้วปฏิบัตินะรู้แล้วทำแล้วก็นิ่งพิจารณาฉะนั้นสิ่งตรงนี้ก็จะติดตัวให้ทุกท่านทุกคนที่เข้ามาครอบเศียรครูเพื่อระลึกนึกถึงเป็นคนดีนะครูบาอาจารย์ท่านจะไม่สั่งซึ่งเมตตาปกปักรักษาประทานพรแห่งความสำเร็จประทานพรแห่งความเฉลียวฉลาดนะฮะปัญญามันก็เกิดขึ้นเรามีความเชื่ออย่างนั้นฉะนั้นทุกศาสตร์ทุกแขนงทุกวิชาเราต้องนำพานะฮะศรีคุรุเทพครูบาอาจารย์ไปเพื่อเป็นฝันและกำลังใจเป็นเบื้องต้น
อืม ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ โอ้โฮ นี่เลยนะคะ เราเองได้ทราบถึงความเป็นมาด้วยนะเราจะได้รู้ด้วยนะคะว่า
อ่าครับ
จริง ๆ แล้วในเรื่องของการครอบครู การไหว้ครูเนี่ย จริง ๆ ไม่ได้มีแค่เฉพาะในเรื่องของศาสตร์และศิลป์ทางการแสดงเท่านั้น
ใช่ครับ
แต่ว่าทุกสาขาอาชีพ ทุกเพศทุกวัยนะคะ เรามีครูทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของครูตำรับครูตำรานะคะ หรือแม้กระทั่งเนี่ยบางคนเนี่ยอาจจะมีครูพักลักจำ
ครับ
นะ เวลาที่เราไปร่ำเรียนหรือว่าศึกษาอะไรต่าง ๆ มาเนี่ย เราได้มีโอกาสได้นำสิ่งต่าง ๆ นี้มาเป็นความรู้ของเรา ก็ถือเป็นครูบาอาจารย์ด้วย
ครับ แต่ที่นั่งก็เป็นครูบาอาจารย์เหมือนกันนะที่นั่งเนี่ยเสื้อขาวๆเนี่ยเห็นไหมน้องมั่วเห็นไหมชัดเจนไหม
อา คะ อ๋อใช่ค่ะ
นั่นคือครูนะฮะ
อ๋อ
นั่นคือครู
ค่ะ
ครูคือคนดี
ค่ะนี่
นะฮะถ้าเป็นคนดีเรากราบสนิทใจ
อืม ค่ะ
นะฮะคำว่าดีก็คือดีพร้อมด้วยกายเติมเต็มด้วยใจและไฟเรื่องของการไฟของเรื่องของการปฏิบัติศีลสมาธิปัญญาเนี่ยเป็นบ่อกเกิดแห่งคนดีฉะนั้นเราต้องมีศีลสมาธิก่อน
อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ตัวปัญญาก็จะเกิดขึ้นนะฮะอย่างต่อเนื่องนะครับ
อืม ค่ะ ต้องให้มีแบบครบถ้วนนะ
อืม
เขาบอกว่า คือเมื่อเราเป็นคนดี คิดดี ทำดี ปฏิบัติดีแล้วเนี่ย
อืม
ไหว้พระขอพรไปเนี่ย เมื่อเราศรัทธาแล้วปาฏิหาริย์หรือว่าสิ่งต่าง ๆ มันก็จะค่อย ๆ นะคะบังเกิดขึ้นนั่นเอง
ครับ คือถ้าดีอยู่แล้วก็คือดียิ่งแต่ถ้าละชั่ว
ค่ะ เออ
ทำความดีทำจิตให้ผ่องแผ้วผ่องใส
อืม ค่ะ
นั่นคือหลักแห่งพุทธศาสนาที่เราต้องทำศีลสมาธิและเกิดขึ้นปัญญา
อา ค่ะ
นะสิ่งตรงนี้บอกว่าเวลาผมชักจูงนำพาท่านนะผมจะบอกเสมอว่าให้นั่งสมาธิเจริญกรรมฐานเพราะมีสิ่งที่สูงสุดต่อมากกว่าเทพเทวาก็คือ
อืม ค่ะ
บารมีแห่งพระพุทธองค์นะพระธรรมคุณ
ค่ะ อืมพระ
พระสงฆ์องค์สามเณรนะฮะเราต้องกล่าวให้สนิทใจนะฮะ
ค่ะ อืม
เมื่อท่านปฏิบัติดีคิดชอบแล้วนะอย่างน้อยเนี่ยก็จะทำให้เป็นแบบอย่างต้นต้นบุญให้เราต่อยอดเหมือนกับผมเนี่ยบางคนก็แบบต้นบุญต้นบุญแต่จริงๆเนี่ยดอกผลต่างๆมันอยู่ที่ตัวท่านนะถ้าท่านได้พันธุ์ดีหรือกลายพันธุ์มันก็อยู่ที่ตัวท่านผมเพียงแค่มีเมล็ดดีๆและก็นำเสนอท่านของดีนะเอาไปนะเป็นเมล็ดบุญแห่งปาฏิหาริย์โอเคไหม
อืม ค่ะ อา ค่ะโอ๊ยอุ๊ยชอบคำนี้เลยเนี่ย
อุ้ยอุ้ยรู้สึกรู้สึกเข้าหูแล้วเนี่ยเพลงนี้
เมล็ดบุญแห่งปาฏิหาริย์
อ่ะเมล็ดบุญแห่งปาฏิหาริย์นะครับใครที่มีเมล็ดบุญก็ไปต่อยอดเอา
นี่แหละ ค่ะ
แต่ต้องเติมเต็มด้วยน้ำใจที่ดีแล้วปุ๋ยจะงอกเงยนะเป็นความสว่างไสวแห่งดอกผลเอามากลืนกินเป็นสายทานแรงบุญครับ
อื ม ค่ะ โอ้โฮ
โอ้โห
เนี่ย
นะ
แม้คำคมแบบคมแห่งธรรมะแบบนี้
นี่เมื่อกี้ยังง่วงๆอยู่นี่หายง่วงแล้วนะไม่ง่วงครับฝนตกนี่ที่บ้านฝนตกไหม
<laughs> ค่ะ ใช่ตก ตก วันนี้เหมือนแบบอุ๊ย
บ้านท่านผู้ชมท่านใดฝนตกแล้วก็พยายามนะรอน้ำฝนไว้
ใช่ๆโอ๊ย
ไม่ใช่ ไม่ต้องรอน้ำฝนคือน้ำเนี่ยเขาบอกว่าแถวที่เนี่ยนะฮะ
ปึ๊ด ค่ะ จ จริง ๆ อะช่วงอะไร อย่างระยองเนี่ย
ระยองเนี่ยฮะ
ตอนนี้น้ำท่วมนะ
น้ำท่วมอยู่ครับ
น้ำท่วมหนักมากเหมือนกันนะคะ คือแล้วก็บริเวณกรุงเทพเองเนี่ยก็อาจมีพายงพายุ ต้องระมัดระวังด้วย
เมื่อสักครู่นี้ที่ผ่านมาทางไอ้ทางนั้นน่ะก่อนจะถึงทางเซ็นทรัลวิเกตนะฮะ
ค่ะ ก็ต้องทางเส้นรัตนทิเบศรอา
เออเส้นทางเวทเนี่ยรถก็เพลิงไหม้อยู่
ค่ะ อ๋อ
รถแก๊สหรือเปล่าไม่ทราบนะฮะแล้วก็ผ่านมาเร็วอ่ะ
ค่ะ โอ๊ย
น่าเสียดายบางทีนะฮะเราก็ต้องระวังกัน
ค่ะๆใช่
นะฮะใครไปที่ไหนก็แล้วแต่นะฮะต้องช่วยเป็นหูเป็นตาแล้วก็มีโอกาสนะปันน้ำใจนะให้บ่อยๆนะท้องถนนน้ำท่วมท่วมอย่าไปวิ่งเร็ว
ค่ะ อืม เออ
บางทีมอเตอร์ไซค์เขาวิ่งมา
ค่ะ
รถเก๋งวิ่งไปพร้อมๆกันเนี่ยน้ำกระเซ็น
เข้าอืม
มีเรื่องกัน
โอ้โฮช ใช
มีเรื่องกันมันเปียก
่ ต้องระมัดระวังนะคะคือเราขับรถขับรา
ก็ต้องระวัง แบ่งกัน
แล้วก็ต้องแบ่งพื้นที่ให้คนที่เดินข้างทางด้วยนะคะ
อ่า ครับ
หรือแม้กระทั่ง เอ่อ มอเตอร์ไซค์เองก็ตามนะคะ เพราะบางทีเวลาเขาเปียกนี่เขาเปียกทั้งตัวนะบางทีเกิดลื่นหกตกล้มไปด้วยนะคะ
ครับ
อันนี้ก็ต้องเป็นการแสดงน้ำจิตน้ำใจเล็กน้อยที่เรามีในสังคมกันแบบนี้นะคะ
อืม ครับ ถูกต้อง
ฉะนั้นพื้นฐานของศิษย์มีครูเราต้องคิดดีทำดีปฏิบัติดีนั่นเอง
แล้วก็เผื่อแผ่แบ่งปันให้กันเยอะๆน้ำใจมาก่อนรอยยิ้มมากๆ
ค่ะ อืม ค่ะ
คืออย่าคิดว่าคนนี้เป็นเอกคนนี้เป็นโทคนนี้เป็นตรีของครูถา
อือ ๆ เออ
มันไม่ใช่หรอกทุกคนนะฮะอยู่ในใจเสมอเพราะว่ารับประทานนะฮะรับประทานหัวใจครูนั่นนั่นนั่นนึกอย่างอื่นยังไม่ใช่ไม่ใช่สปอนเซอร์เรานะรับประทานหัวใจครูไปแล้วนะฮะก็ใส่ใจใส่จิตแล้วก็ทำต่อนะเรามีโรงทาน
ไม่ได้ ทุกคนเป็นศิษย์ของครูค่ะ <chuckles> ค่ะ อา ค่ะ ใช่ค่ะ อาอุ๊ย
ต้องขอบคุณโรงทานโอ้โหโรงทานนี่มากันห้าโรงทานแล้วสิบโรงทานแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะนั่นแหละฮะพวกเราได้กินได้บริโภคไปก็เป็นน้ำใจของพวกท่านมันอิ่มไงมันอิ่มบุญนะ
ใช่ค่ะเออ ค่ะ
นะแต่ถ้าเสียสตังค์ซื้อก็อีกแบบหนึ่งอันเนี้ยให้ด้วยกายด้วยใจด้วยจิตจิตใจแล้วก็ผ่องแผ้ว
ค่ะ ค่ะ
นะอร่อยดี
อาแล้วโรงทานนะมาดูแลกันเป็นประจำทุกปี
นะครับ อ่าครับ
นะคะ บาง กับบาง คือ ค บางคนเนี่ยมาจากต่างจังหวัด
อืม
มากันตั้งแต่เช้าตรู่เนี่ย บางทีก็มาทานอาหารกันก่อนนะคะ ดูแลกันถึงช่วงเย็น บางปีเนี่ยเราอยู่กันจนถึงแบบทุ่มหนึ่ง
อืม
สองทุ่มนะ เพราะว่าคือศิษย์ทุกคนเนี่ยเมื่อมาครอบครูไหว้ครูแล้วเนี่ย
อืม
ครูหัตถาดูแลทุก ๆคนจริง
ครับ
ๆ นะคะ แล้วก็ได้มีโอกาสนะคะ ได้ทานอาหารพร้อมกันอยู่ในโรงทานในครอบครัวเดียวกัน ฉะนั้นปีนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปีที่ทุกคนจะได้มารวมกันนะคะ
ครับ
ศิษย์รักครู ศิษย์มีครูนะคะ หรือว่าศิษย์ครูหัตถาก็ตาม ฉะนั้นเชิญชวนนะคะ ห้าหก เมษายนนะคะ แต่ว่าคุณผู้ชมจะต้องโทรมาลงทะเบียน
ใช่ครับ
ซึ่งตอนนี้หลายท่านโทรมาลงทะเบียนกันเยอะมากเลย อาจจะมีแบบว่า
อีกไม่กี่วันแล้วนะครับ
สายไม่ว่างบ้างนะคะ
อืม
สายติดพันบ้างเนี่ย ยังไงพยายามโทรเข้ามาลงทะเบียนกันสักนิดนึงนะคะ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง เก้า เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด สอง แล้วก็ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง สอง เก้า สาม หก เก้า เจ็ด ทำไมต้องลงทะเบียนอ่าเหตุผลแรกเลยเนี่ย
ครับ
เพราะว่านะคะจะได้มีการจัดลำดับในเรื่องของการมอบนะคะ ปีนี้นี่ของขวัญครูที่จะมอบให้นี่โอ้โหพิเศษสุดๆเลยนะคะ
โอ้เข้มข้นมากครับ อืม
สายมงคลครูสังเกตไหมคะ ปีนี้สีจะมีความแตกต่างกันไปทุกๆปีก็จะมีสีที่แตกต่างกันไปได้พระปริตนั่นเองนะคะ
อืม ครับ
ที่มีความแตกต่างแต่ว่า ความแตกต่างนั้นน่ะคือในเรื่องของความหมายปีนี้เรื่องของธรรมะโดยแน่แท้อา
ครับ ครับก็คือสีเขียวเนี่ยเปรียบเสมือนธรรมชาตินะที่ผ่องแผ้วนะใจอันบริสุทธิ์ใสสะอาดสีเหลืองคือศาสนามารวมเป็นเรื่องของธรรมะที่ควรปฏิบัติ
ค่ะ อืม ค่ะ
มาควรมาเป็นมงคลกับชีวิตเพื่อสร้างปาฏิหาริย์พอกลับมาดวงตาสุริยันจันทราประจำนักษัตริย์ราศีสิบสองนักษัตริย์นะฮะสิบสองนักษัตริย์นะแล้วก็มอบดวงตาครู
อืม โอ้โฮ ค่ะ ค่ะอันนี้พิเศษเลย ค่ะ
ดวงตานี่เกิดขึ้นจากวัดพระธาตุปงวัง
ค่ะเออ
นะฮะใช่ไหม
ที่ ที่ ที่ลำปางใช่ค่ะ
ใช่นะฮะเพราะว่ามีตุงหลวงมาเจาะตา
เพราะว่า ใช่
ไม่ได้มาเจาะให้ตาบอดนะคือมาทักมาบอกกล่าวก็เลยเปิดดวงตาให้เกิดขึ้นนะมันเป็นนัยยะบอกอย่างว่าอยากจะนำพาเรื่องของฟ้าดินนะฮะ
คือบาง แบบ เออ ค่ะ ค่ะ
มาเป็นสักขีพยานว่าดวงตาดวงตาแห่งคุณธรรมดวงตาแห่งความดีดวงตาแห่งความสว่างไสว
อืม ๆ ค่ะ
ในรอบตาก็จะมีกสิณไฟอยู่เห็นไหมความสว่างจะเกิดขึ้นบังเกิดเป็นนะฮะตำแหน่งเรื่องของ
โอ้โฮ
สภาพฟ้าดินนะครับมาเป็นสักขีพยานนะพวกเราจะทำดีกัน
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
กลับมาผ้ายันมั่งผ้ายันนี่เขาบอกมาตำรับตำราครูบาอาจารย์รอบปีที่แล้ว
โอ้โฮค่ะ
อันนี้มอบให้พี่น้อยพี่น้อยดำรงศักดิ์วงศ์สุวรรณชัย
ค่ะ ค่ะ
ท่านก็เป็นผู้ดูแลพวกเราใน
ดูแล Miracle Channel อา
ครอบครัว นะฮะแล้วก็เป็นตำรับตำราเป็นยันครูบอกว่านะปีหน้านะเอายันนี้แจกให้นะท่านผู้ชมนะด้านบนจะเป็นพระพุทธมหารจอมราชันนะกับครอบครัว
ค่ะ อืม ค่ะ
Miracle Channel
ค่ะ
สร้างไว้เหนือเขื่อนลำตะคองอันนี้แหละครบสูตรครบศาสตร์เลยสามอย่าง
อืม ค่ะ
มอบให้ท่านที่ลงทะเบียนไว้
โอ้โฮ นี่
ถึงต้องลงทะเบียน
ใช่ค่ะ
ครับ
เพราะว่าก็มีในส่วนจำนวนที่เตรียมเอาไว้นะคะ ฉะนั้นเนี่ยบอกเลยว่าของแต่ละอย่างที่ครูมอบให้ในปีนี้มีความหมายสำคัญหมดเลย
ครับ
และพิเศษนะคะสำหรับปีนี้เท่านั้นที่จะมีโอกาสได้รับไปเนี่ย แล้วก็สำหรับเหรียญสุริยันจันทรานะคะ
ฮะ
หรือแม้กระทั่งสายมงคลครู หรือว่าผ้ายันเองก็ตามเนี่ยวันที่หนึ่งเมษายน
ครับ
นะวันเสาร์ห้านะคะคือเสาร์ห้าปีนี้ที่ทั้งของไทยทั้งของจีนมา
อืม
มารวมกันเนี่ยที่เราเคยได้พูดคุยกับท่านอาจารย์นาวินไปแล้วและได้ทราบถึงความเป็นมาแล้วตรงนี้แหละก็จะได้นำเข้าร่วมพิธีด้วยนะคะที่พุทธสถานจีเต็กลิมนะคะซึ่งเป็นพิธีสำคัญ
อืม ครับ
แล้วก็ก่อนที่จะมอบให้ก็ต้องผ่านพิธีมาให้เข้มขลังมอบให้กับศิษย์มีครูทุกคนนะคะ ฉะนั้นคือเหตุผลว่าทำไมต้องโทรมาลงทะเบียนกันก่อน ฉะนั้นใครมีความตั้งใจแล้วนะคะ ลองดูนะ ถ้ามาทั้งสองวันได้เนี่ยก็อยากจะให้มีโอกาสได้มาเจอเจอกัน หรือว่าท่านไหนมาได้วันใดวันหนึ่งก็มาเจอมาเจอกัน
ครับ
แต่โทรเข้ามาลงทะเบียนบอกกล่าวกับทางทีมงานก่อนนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของรายละเอียดนะคะ ที่ทางทีมงานจะบอกกล่าวอย่างชัดเจนนะคะ
อืม
ว่าจะต้องทำอย่างไรบ้าง แล้วมาเจอมาเจอกันบอกล่วงหน้าเลยการแต่งกายนะคะก็ขอให้เป็นเสื้อขาวนะคะ
อืม
ใครที่เคยได้มีการบูชานะเสื้อของครูไป
อืม ครับ
เสื้อสีครูเทพไปแล้วเนี่ยจะสวมใส่มาก็ได้ แล้วก็ขอให้เป็นกางเกงขายาว เพื่อการลุกนั่งให้สะดวกนั่นเองนะคะ
ใช่ อืมครับ
แล้วก็เพื่อความสำรวมในพิธีไหว้ครูด้วยนะคะ ฉะนั้นฝากเอาไว้นะคะ สองวัน ห้าหก เมษายน เรามีนัดกันทุกๆปี เป็นประเพณีประจำปีที่ศิษย์มีครูทุกคนจะได้มาเจอมาเจอกันด้วยนะคะแล้วก็วันนี้มีอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆนะหลายคนก็บอกว่าครูถามไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนเลย
ครับ อืม ครับ
ยิ่งใกล้ๆช่วงของพิธีไหว้ครูเนี่ยครูยิ่งเดินทางนะไปทั้งในเรื่องของการสร้างพระในเรื่องของการสร้างศาลาปฏิบัติธรรมหลายที่หลายแห่งเลยนะอย่างที่ผ่านมานี่คือวันที่
อืม ครับ
ยี่สิบห้า มีนาคมนะคะที่วัดบ้านทุ่มจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยก็ได้มีพิธีนะคะในการสร้างศาลาปฏิบัติธรรมนะคะวางศิลาฤกษ์นะคะซึ่งอย่างที่บอกไปแล้วค่ะว่าศาลาปฏิบัติธรรมอเนกประสงค์ตรงเนี้ยนะคะจำเป็นมากๆนะคะสำหรับการ
ใช่ครับ จำเป็นฮะ พระเณรทำพิทำสังฆกรรมกันนะฮะพระเณรหรือแม้แต่พระขาวนะไทยอีสานเรียกพระขาวมาบวชนะถือศีลแปดนั่นเนี่ยถือศีลอุโบสถแล้วก็จะได้มีโอกาสมาสร้างบุญสร้างกุศลต่อยอดกันไป
ปฏิบัติ ของเณร ค่ะ อ๋อ ค่ะ โอ้ ค่ะ
แต่ว่าต้องใช้เวลาเยอะในการจัดสร้างแล้วก็ต้องใช้ปัจจัยพอสมควรเลยผมก็เลยมีโอกาสได้ลงพื้นที่นะครับน้องบัวจะพูดถึงตรงนี้ใช่ไหมฮะมี่โอกาสพื้นที่แล้วก็รวมบุญสร้างกุศลกันนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ใช ค่ะ ใช่แล้วค่ะก็ที่วัดบ้านทุ่มนั่นเองนะคะซึ่งวันนี้เราก็มีภาพบรรยากาศ
ฮะ
ให้คุณผู้ชมได้ชมกันด้วยนะคะสำหรับใครที่อาจจะไม่มีโอกาสได้ไปเนี่ยจะได้เห็นกันว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยพื้นที่นะคะที่เป็นที่โล่งๆหลังจากมีการวางศิลาฤกษ์ไปแล้วเนี่ยต่อไปตรงนี้ก็จะเป็นการสร้างศาลาปฏิบัติธรรมกันต่อ
อืม อีกหนึ่งแห่ง ณอำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์กับบ้านทุ่ม
ค่ะ ใช่ค่ะวัดบ้านทุ่มนั่นเองไปชมภาพเลยค่ะ
เชิญครับ นี่นะฮะศาลาปฏิบัติธรรมนะฮะ
ค่ะ
วัดบ้านทุ่มนะฮะผมก็ได้เป็นประธานในวันบางศิลาฤกษ์
อืม ค่ะ
เป็นประธานเจ้าพิธีนะครับ นะครับแล้วก็เป็นส่วนที่นะพวกเราได้เจอเจอกันไปรายการเรามาเยอะแยะเลย้
โอ ย
นะบอกหลายคนอยากจะมาไหว้ครูครอบครูด้วย
ค่ะ เนี่ยเดินทางไปค่ะ
ท่านเจ้าวาดนะครับ ท่านเจ้าวาดโอ้วันนั้นแดดร่มลมตกน้องม้วยร่มเย็นตลอดเลยฝนจะตกที่อื่นแต่ที่นี่ไม่ตก
อืม ค่ะ
อ๋อตกปล่อยๆ
มีเพราะว่าตอนนั้นจำได้ว่าทราบข่าวว่าเกรงว่าทางภาคอีสานจะมีพายุ
อ่า ครับ
อ่าแต่พอครูถามไปบอกมีปล่อยๆ
เนี่ยฮะพระพระเดชพระเจ้าท่านมองข้างบนฝนตกปล่อยๆ
อ๋อค่ะ
แล้วก็ได้ทำพิธีบอกกล่าวก่อนไม่ได้ตกหนักเลยนะแต่กลับมาน่าจะเจอเยอะช่วงนี้ยังตกเลยไหมฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ยังมียังมีพายุอยู่บ้างค่ะ
อ่า ก็ถือว่าเป็นฤกษ์มงคล แล้วพอมีโอกาสได้เจอชาวบ้านกระเฉดระยองหลวงพี่วินแล้วก็หลากหลายลุงกำนัน
ค่ะ อ๋อ ค่ะโอ้ไปไปเจอไปเจอกำนัน
กำนัน ระยองนะ
ค่ะที่ระยอง
ระยองน้องผู้จำได้นะท่านผู้ใหญ่นะฮะก็เจอทีไรฝนตกทุกที
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยฮะอันนี้วางเสาเอกเสาโทนะครับก็จะมีในทิศเหนือทิศตะวันออกนะครับประจำดิถีมงคลสวัสดีให้มีชัยเกิดขึ้นก็บูชาเทวราชทุกคนเนี่ยฮะปราบปลื้มยินดีนะครับในโอกาสที่มีโอกาสได้ทำบุญสร้างกุศลร่วมบุญเดิมเสริมบุญใหม่เนี่ยมันได้ใหม่เนี่ย
โอ้นี่คือ อ๋อ ค่ะ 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 โอ้โหเนี่ยเห็นไหมมี
บุญเดิมเสริมบุญใหม่ด้วยเออก็ได้ต่อยอดไง
เสริมบุญใหม่ ค่ะ
บางท่านไม่ได้ต่อยอดก็ค่อยๆทยอยต่อกันแล้วกันนะฮะที่นะฮะวัดบ้านทุ่มเนี่ยฮะก็ไปร่วมทำบุญได้นะท่านเจ้าวาดท่านก็เป็นพระที่นะสุปฏิปันโนนะฮะนะท่านเองก็มีจริยวัตรดีนะครับแล้วก็ข้อวัดข้อวัดปฏิบัติเนี่ยสูงนะฮะรวมถึงได้มีโอกาสได้กราบไหว้
ค่ะ อืม ค่ะ
พระธาตุเจดีย์ขอไปพระบรมสารีริกธาตุนะครับ
ค่ะ
อันนี้คือนะส่วนที่เป็นของการวางศิลาฤกษ์นะครับนะฮะมีการตอกไม้มงคล
อ๋อ ค่ะ
เป็นการไม้ค้ำคูณตัวเองก็จะมีไม้สักทองไม้พยุงนะฮะไม้กันเกลา
อืม ค่ะเออ ค่ะ
ไม้ราชพฤกษ์นะฮะไม้ขนุน
ค่ะ โอ๊ย
ไม้สักทองเห็นไหมนะ
คำความหมายดี ๆ ทั้งนั้นด้วย
มีทั้งนั้นเดี๋ยวจะบอกทีหลังว่าเป็นยังไงนะฮะแล้วก็คล้องชัยนะฮะบอกกล่าวเทพเทวดาทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่ชั้นบาดาลนะฮะมาร่วมกราบการขอพรบารมีมาร่วมสร้างสวัสดีให้เกิดขึ้นกับในมณฑลพิธีนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม โอ้ ที่นี่เขาทำบุญใส่ไซนะ
นี่นี่ เจอสายทีไรนะฮะนึกถึงผมเลย
ค่ะ
ต้องใส่ใส่แล้วก็เลยได้นำนะฮะนำพระที่ทำพิธีวัดปงบังเห็นไหมฮะไอ้ที่ทำเนี่ยมีเจตนาคือเอาไปต่อวัดอื่นต่อเห็นไหม
ค่ะ ๆ
นี่ไปแจกนะฮะแล้วเงินทั้งหมดที่เข้าวัดผลักดันเข้าวัดไปเลย
อ๋อ ค่ะ ค่ะ โอ้ ใช่
ไม่ได้เอามากลับมูลนิธิไม่ต้องเอามาให้หมดนะครับทุกวัดที่ไปมีให้ครับจนฝ่าพระจะหมดไปหลวงพ่อยิ้ม
ค่ะ คือ อืม ค่ะ
ยิ้มเรารวย
ค่ะวัดบ้านหนอง
อยู่วัฒนนคร
วัดบ้านหนองตะเคียนบอนที่สระแก้วนั่นเอง
นั่นแหละ แล้วก็พระศรีวลีจกบาทนะครับนะฮะจกนะฮะลาภสการะนะครับ
ค่ะ
กินไม่หมดนะครับ
โอ้ นี่คือเขาบอกว่า เราได้มีโอกาสได้ทำบุญ
แล้ว
ได้ไปต่อบุญกันด้วย
น้องๆนะฮะก็มาฟ้อนมาลำกันนะครับ
อืม
ชุดนี้ลำอะไรลำศรีวิชัยวันน้องมวยอันนี้ไม่รู้จริงๆนะฮะครับน่าจะเป็นชุดลำทางประเพณีเขานะฮะครับทางอีสานสวยงามสวยงามนะครับ
อุ๊ย อันนี้โอ้ไม่แน่ใจเลยใช่ หรือจะเป็นทางภาคอีสานหรือเปล่าเนาะ ค่ะ
วันนั้นผมก็ไม่ได้ไม่ได้ฟังนะฮะเพราะว่าก็พอดีนะฮะมีผู้ใหญ่มาหลากหลายท่านเลย
โอ้ เนี่ย
เจ้าบ้านน่ารักมากนะครับ
ค่ะ
มาร่วมมาวางทรัพย์วางเลิกเบิกชัยนะฮะซื้อธรณีสงฆ์
ร่วมบุญกันอามาวาง ค่ะ
นะครับธรณีนี้ก็จะได้ไปต่อยอดทำบุญต่อ อ่าท่านเจ้าคณะอำเภอนะฮะอำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์นะฮะท่านก็เจิมนะฮะลงเจิมแผ่นวางศิลาฤกษ์ผมเองก็เป็นประธานนะฮะฝ่ายฆราวาสท่านเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ก็ได้เจิม
ค่ะ
นะกันตรงนี้นะครับรวมทั้งท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับ
งั้นขอ หนึ่ง ครั้งนะ เวลาที่ก่อนที่จะมีสร้างศาลาปฏิบัติธรรมนะ หรือแม้กระทั่งโบสถ์เองก็ตาม
อืม
การวางศิลาฤกษ์นี่สำคัญมากเหมือนกันเป็นการปูฐานที่สำคัญด้วย
ใช่ครับ นี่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  คือมีโอกาสได้บูชาไม้มงคลเก้าชนิด
อา ค่ะ
นะฮะแล้วก็เสาตอกหลักตอกชัยตอกทรัพย์ตอกสินนะเพื่อเป็นหลักชัยให้กับศาลานี้แหละครับ
อ๋อ ค่ะ
นะชนะมารทั้งปวงนะฮะเหมือนเฉียบแหลมจังสติปัญญามันถึงแหลมลงไปใช่ไหม
ค่ะที่มันมีตัวแหลมๆอา
เออความแหลม ถูกต้องครับ
อันนี้ชาวบ้านก็ไป
อ่า
ไปไปตอกนะ ไปวางเอาไว้นะคะ
มาตอกมาวางไว้นะครับเพื่อ
วางไว้เป็นหลักชัยให้กับตัวเอง อย่างงี้เนาะ
อ่าหลักชัยแห่งชีวิตนะครับ
ค่ะ
ค้อนเขาก็น่ารักนะแล้วค้อนกลับบ้านไปเห็นไหมค้อนก็จะมีหัวใจเศรษฐีนะฮะ
อ้อ แล้วมีบางคนไปลงอักขระครูด้วย
ให้ทุกวัด นั่นแหละครับเนี่ยคุณย่าคุณยายเป็นเจ้าเข้าเจ้าของในการจับจองทั้งเสาต้นนู้นต้นนี้นะฮะ
โอ้นี่คุณยาย ค่ะ ค่ะ
ก็มีหลายประธานหลายคณะหลายต้นบางคนไม่ได้เป็นประธานก็มีส่วนร่วมรวมกระบุญกันนะครับ
อืม
นี่สดๆใหม่ๆเลยนะฮะวันอาทิตย์ที่ผ่านมาถึงบอกว่าเอ๊ะท่านเห็นผมเนี่ยนะคือวันนั้นเราไปสามจังหวัดเลยนะฮะไปสามจังหวัด
นั้น โอ๊ย แล้วไป ดูแลโอ้
ไปบุรีรัมย์ไปหมู่บ้านตระกลางที่ประชุมว่าจะมีงานกันเนี่ย
ไป ค่ะ
แล้วก็ไปที่วัดวารีศิรารามนะฮะ
อา เพราะเตรียมงานด้วยวัดบ้านบากด้วย
นะหลังจากนั้นก็วัดบ้านบากอีกนะฮะสามสามเอ่อสามจังหวัดแต่กี่วัดเดียวกันหนึ่งสองสามสามสี่วัดเนี่ยประมาณนี้นะครับ
คือถ้าใครติดตามใน Facebook Fanpage
อ่าครับ
ก็จะเห็นว่าครูถาลงพื้นที่กันไป
ครับ
นะคะ แล้วก็ไปหลายที่หลายแห่งเนี่ยเพื่อไปดูแลเพิ่มเติมด้วย
เนี่ย แล้วฝนล่มเนี่ยก็คือกลางไว้ฝนตกแปะๆนะฮะ
อืม
นะฮะไม่ได้เยอะแยะนะปะน้ำพระพุทธมนต์นะฮะตลอดเวลาเลย
ค่ะ เออ
คือไม่ตกมากๆเท่าวัดอ่าที่สวรรค์มิตรตกเยอะใช่ไหม
เอาใช่นั้นตกหนักเลย
อันนี้ตกแบบนะฮะประพรมน้ำพระพุทธมนต์ฮะให้ฉ่งชโลมชุ่มชื่นหัวใจนะครับนั่นแหละฮะแล้วแฟนรายการหลากหลายคนนะฮะ
ค่ะ อันนี้ก็ ค่ะแฟนรายการก็ไปกันเยอะ
หลากหลายอายุหลากหลายอาชีพมาทักทายกันนะฮะหน้าแฉลมแจ่มช้อยนะแฟนรายการเราบางทีก็มาเห็นแล้วน่ารักเลยฮะก็คือ
ค่ะ เขามีความสุขไงเวลาที่เขาร่วมบุญกัน
ต้องพาอย่างเห็นเด็กๆเล็กมาลูกหลานพาเขาวัดมาก่อน
ค่ะ
ให้ร่วมกิจกรรมก่อนอย่าไปรำคาญเขาทำสบุญวันนี้นะฮะวันหน้าอย่าคิดว่าเราอาจจะไม่ได้ทำถ้าวันนี้ทำดีแล้วนะถ้าวันหน้ามีจริงชาติหน้ามีจริงแน่นอนนะครับวันนี้ยังมีค่ำคืนยังมีนะความดีก็ยังปรากฏอยู่นะฮะอยู่ตลอดกาลนะเปรียบเสมือนความสว่างไสวแห่งพระพุทธศาสนานั่นเองนะครับ
อืม อืมค่ะ ค่ะ
ต้องรวมบุญกันท่านผู้ชมเนี่ยให้พระพุทธศาสนานะฮะได้ย่นน้อยถอยลงให้เดินหน้าก้าวต่อหน้าไปตลอดนะฮะชีวิตจะได้นะมีความสุขนะด้วยกรรมฐานสมาธิด้วยคนดีที่อยู่ในสังคมไทยนะครับ
อืม อืมโอ้โห เนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ฝากไว้นะอีกหนึ่งที่หนึ่งแห่งนะคะ
อืม
ศาลาปฏิบัติธรรมอเนกประสงค์
ถูกต้องครับ
วัดบ้านทุ่มนะคะ จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ตรงนี้ก็สามารถที่จะไปร่วมบุญกันได้นะคะเพราะว่าอย่างที่ผ่านมาเนี่ย
ฮะ
ครูถาเองก็ได้นำปัจจัยนะคะไปดูแลนะคะ
ใช่
ไปร่วมบุญนะ เขาเรียกไปไปเริ่มต้นกันละ หลังจากนี้ใครที่มีโอกาสได้ดูแลการเดินทางกันไปแวะเวียนไป ไปร่วมบุญไปทำบุญกันได้นะคะ
ครับ
แล้วก็สำหรับวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมที่มีเรื่องราวต่างๆเนาะ อยากที่จะส่งเรื่องราวเข้ามาทักทายกันนะคะ ก็ยังสามารถจะส่งเรื่องราวเข้ามาทักทายกันได้นะคะแล้วก็รวมไปถึงในเรื่องของการลงทะเบียนด้วย
ครับ
อันนี้สำคัญมากจริงๆเรื่องของพิธีไหว้ครูกันนะคะ
ครับ
เพราะว่าหลายท่านจะได้มีโอกาสได้เข้าร่วมพิธีร่วมกันด้วยนะคะ ฉะนั้นสิ่งสำคัญต้องโทรเข้ามาลงทะเบียนโทรมาจับจองกันก่อนนะมาบอกสิทธิ์กันก่อนว่าเราจะมานะ
ใช่ครับ
เราจะมาวันไหนบ้าง เพราะมี สอง วัน ห้าหก เมษายนนั่นเองนะคะ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง สอง เก้า สาม หก เก้า เจ็ด แล้วก็ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง เก้า เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด สอง นะคะ แต่ว่าช่วงหน้าหลายคนรอคอยเรื่องราวของลายเซ็น
อ่า อ่าใช่ครับ
วันนี้เดินทางมาถึงตัวอักษรทอทงแล้วนะคะ ว่าตัวอักษรที่ขึ้นต้นทอทงในนำหน้าชื่อของตัวเองดินน้ำลมไฟต้องเซ็นอย่างไร
อืม
เซ็นแล้วจะส่งผลอย่างไรกับตัวเองบ้าง เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเจอกัน พักกันสักครู่ค่ะ
ครับ